อันนี้เอาใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลย
อืม
ผมให้ผ่อน 96 งวด ดาวแค่
29,000
29,000 พอ
ยอดผ่อนเท่าไหร่คุณเหลียง
ยอดผ่อน 9,000 กว่าบาทครับ
อ่า
โปรโมชั่นนี้เฉพาะที่คุณโอนะฮะ เหลียงนะครับ แล้วก็ Toyota On Air นะครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเพลินละ
เหลียง Toyota พาทัวร์ครับ
วันนี้เราจะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคุณเหลียง
ใช่ และมารีวิว Revo รุ่นใหม่ Smart Cab คันแรกของเราในช่อง นะฮะอันนี้เป็นรีวิว
อืม
Revo Smart Cab 2022 คันแรกของเราในช่องเลยนะเป็นตัวใหม่เป็นตัวใหม่
อืมในช่องนะไม่ใช่ อ่า
Smart Cab ไม่ได้เปลี่ยนโฉมนะครับ
เออใช่ไม่ได้เปลี่ยนโฉม
Smart Cab ไม่ได้เปลี่ยนโฉม แต่ Smart Cab เป็นยังไง
ที่มันปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่แล้วก็เสริมอุปกรณ์เข้ามา
เขาเรียกเพิ่มฟังก์ชัน
อ่านั่นแหละ
ให้แบบคุ้มค่ากว่าเดิม
อืม
นะครับ ในราคาเริ่มต้นแค่เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่า
740,000 บาท ดูซิคันนี้เป็นรุ่นไหนครับคุณโอครับ
ตัวนี้ถ้าแบบว่ามองภายนอกนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
สังเกตไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะเป็นตัวมิดเพราะว่า Entry มันจะไม่มี
เรา นึกว่าเป็นเกรด Mid
ใช่
แต่จริงๆแล้วใน Smart Cab Revo 2022 ตัวใหม่ล่าสุด คันนี้คือเกรด
เกรด Entry
Entry ครับ Entry ก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะเนี่ย
ใช่ได้ไฟตัดหมอกขึ้นมาแล้ว
นะไฟหน้าก็เป็น LED Light Guiding อยู่แล้วถูกต้องไหม
ใช่
กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมอยู่แล้ว
ใช่อย่างนี้เราจะดูต่างกันกับตัวมิดได้ยังไงคุณเหลียงด้วย
นะ สังเกตที่กันชนหน้าจะไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันเห็นไหม
แค่นั้น
ถ้าเป็นตัวเก่าด้านนู้นเป็นตัวเก่าตัวเก่าเนี่ยเกรด Mid เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเห็นไหม
อ๋อ
นี่เกรด Mid นี่คันนี้เป็นรุ่นเก่านะ
อืม
รุ่นเก่าแต่เป็นเกรด Mid จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันแต่สังเกตดูว่าหน้าตาเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะ
เหมือนใช่มันไม่ต่างกันเลย
เรานึกว่า Entry ตัวใหม่คันนี้ก็คือเป็นเกรด Mid จริงๆไม่ใช่
ใช่เพราะล้อเลอะลายล้ออะไรเนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันหมดเลยนะ
ไฟหน้า คือทุกอย่างมันเหมือนกันหมดอะด้านนอกอะเนาะ
อย่างนี้เราซื้อเกรด Entry เนี่ยก็ได้หน้าตาเหมือนคล้ายๆเกรด Mid แล้วอะนะ
ใช่
เพราะว่า Entry ตัวใหม่นี่มีไฟตัดหมอกมาให้ก็คุ้มเลย นอกจากไฟตัดหมอกมีอะไรมาให้อีกคุณโอ
ช่วงล่าง
ระบบช่วงล่างความปลอดภัยมีอะไรมาให้มั่ง
ใช่ VSC นี่ช่วยทรงตัว เวลาเข้าโค้ง
ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งถูกต้องไหม
ควบคุม ใช่
แล้วก็มีอะไรอีก
TRC
TRC ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว
ใช่ครับ
แล้วก็มี HAC
อ่าใช่
ระบบอะไรครับ ออกตัว
ออกตัวทางลาดชัน
บนทางลาดชันเพื่อไม่ให้รถลื่นถอยหลังลงมาถูกต้องไหมยังมีระบบ
อ่าใช่ อืม
BA เสริมแรงเบรกนะครับ
อืมกระจายเลย
ส่วน ABS ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหันมีอยู่แล้ว
ใช่อันนี้มันมีทุกรุ่นตั้งแต่ตัวกระสือ
นะครับ นี่คือระบบช่วงล่างของรุ่น Smart Cab ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าต้องเกรด Mid ยกสูงขึ้นไป
อ่า
แต่พอเป็นตัวใหม่ปัจจุบันนี้ Entry ยกสูงก็มีให้หมดเลยนะ
เท่ากับว่าจริงๆแล้วอะนะเราไม่จำเป็นต้องซื้อตัวมิดก็ได้นะ ใช่ไหมเพราะว่าช่วงล่างอะไรมันมาเหมือนกันหมดแล้ว
ถูกต้องไฟหน้าไฟท้าย LED Light Guiding ครบเลย
อืม อืม
นะครับ
เห็นไหมคุณเหรียญสังเกต กันชนท้ายตัว N ที่จะไม่มีเซ็นเซอร์ อ่ะพอมาตัวมิด
ตัว Mid เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ให้ รอบคันอย่างนี้เห็นไหมแต่ถ้าเป็น
อ่า
Entry จะไม่มีเซ็นเซอร์รอบคัน
แล้วก็กล้องมองหลังแค่นั้นเอง
กล้องมองหลังกล้องมองหลังถ้าเป็นเกรด Mid ยกสูงขึ้นไปจะมีกล้องมองหลังให้อย่างนี้ นะครับกล้องมองหลังอย่างนี้เห็นไหม แต่ถ้าเป็น Entry ยกสูง
ไม่มี
มันจะไม่มีกล้องมองหลังให้
ใช่เท่ากับว่าถ้ามองภายนอกเนาะมันจะต่างกันประมาณ3อย่างก็คือเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังแล้วก็กล้องแค่นั้น
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
ทุกอย่างเหมือนกันช่วงล่างเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
รถสวยนะ เนอะนี่ขนาด Entry เริ่มต้น 740,000 ผมรู้สึกรถมันใหญ่รถมันบึกบึนอะ
อืม จริงจริงๆแล้วนะมันน่าใช้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วแต่ว่าอันเนี้ยลูกค้าอาจจะมองว่าอ้าว
สวย อืม
มีแค่นี้เองเหรอแต่จริงๆแล้วภายใน
อืม อืม
ความต่างภายในของมันอะก็มี
ถูกต้องครับ
อยู่เนาะเกี่ยวกับพวกวิทยุเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าไหม
ใช่ครับ ไปภายในเลยดีกว่าไป
ไป
อ่ะเชิญครับเชิญเลยครับ
อ่ะคุณเหลียงเนี่ย คุณเหลียงเห็นไหมความต่างของมันภายในมันก็มีอยู่นะอย่างเบาะ จริงๆแล้วตัว NT เนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าแต่ถ้าเป็นมิดเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังที่ปรับไฟฟ้า
ใช่
อืม
เบาะผ้าเขาดีนะเนี่ยทำหนาเหมือนกันนะ
เบาะผ้าเขาเป็นยังไงคุณเหลียง
เบาะผ้าเขาเย็บเข้ารูปอ่ะแล้วก็มันเย็บเป็นลายสปอร์ตนะเนื้อ
present วัสดุ
วัสดุหนาแข็งแรงนี่ใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยไม่มีขาดแน่นอน
ไม่ต้องกลัวแตกอ่ะ
ไม่ต้องกลัวด้ายหลุดเลยเนี่ยโอ้โหเย็บมาดีมากแล้วตัวเบาะเขาหนาหนาแบบหนามากนะพอเบาะ
นั่งนุ่มนุ่มสบายนะ
ใช่เบาะเขาหนาแล้วมันโอบกระชับตัวผู้ขับผู้นั่งผู้ขับขี่นะครับมันก็จะมีเรื่องของไม่มีอาการปวดหลัง
ใช่เขาเรียกว่ารองรับสรีระ
นั่งสบาย ไหนแต่เรื่องตอนเกิดอุบัติเหตุพวกเบาะพวกนี้แหละจะเป็นตัวซับแรงกระแทกใช่ไหมนะครับเนี่ยดูดิ
ความปลอดภัยของเขาก็มีถุงลม3ลูก
ถุงลมขั้นต่ำ3 ลูกครับ
มาตรฐาน นะเดี๋ยวขึ้น
พวงมาลัยเนี่ยหัวเข่าก็มี
ขอขึ้นมาดูหน่อยสิ
ผู้โดยสารนี่ก็มี
อุ้ย สบายมาก
คุณโอเอาบันไดไหมครับ
เอ้ยมันเขามีโอ้โหบันไดข้างคุณเหลียงนี่ไม่รู้เรื่อง
อ๋ อบันไดข้างเหยียบขึ้นไปได้อ๋อ
เออ
ไม่ผมจะเอาบันไดลิงให้คุณโอแล้ว
โอ้โหคุณเหลียงไม่ได้ดูเลย
เห็นคุณโอปีนขึ้นรถเมื่อกี้
นี่คุณเหลียง
เอากระเช้าไหมคุณโอเอาไม่เอาเหรอ
แหม คุณเหลียงนี่สูงมากเลย ดูเขามี
<laughs>
ตรงนี้ด้วยนะคุณเหลียงถุงลมที่เข่า
ถุงลมนิรภัยที่หัวเข่า
ใช่มันจะเขียนไว้
การกระแทกเป้า มา
กันไม่ใช่
อ๋อการกระแทกอะไรครับ
แล้ว กันเนี่ยหัวเข่ากัน
อ๋อหัวเข่านะฮะหัวเข่า
ขาหักแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนี่ย
โอเค ครับ
มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะ
ขอขึ้นได้ไหมฮะเชิญผมขึ้นได้ไหมฮะ
ขึ้นมาเลยค่ะเชิญคุณเหลียงขึ้นเลยครับ
โอเคครับ พวงมาลัย multifunction นะสังเกตดูถ้าเป็น
อืม
entry นะครับยกสูงจะมี multifunction คือปุ่มกดที่พวงมาลัยแต่พวงมาลัยยังเป็นยูเรเทนเหมือนเดิมไม่ใช่พวงมาลัยหุ้มหนัง
อืมใช่
นะครับถ้าเป็นเกรด mid ยกสูงขึ้นไปพวงมาลัยจะหุ้มหนัง
ใช่
นะประมาณนี้เสียงนะครับสังเกตดูจะเหมือนกับรุ่น Z Edition นะครับถ้าเป็นเกรด mid ยกสูงขึ้นไปเนี่ยจะได้แบบ built-in มันจะเป็นหน้าจอที่ built-in มากกว่านี้แล้วก็สามารถสะท้อนหน้าจอกับมือถือได้นะครับดู
อืม มีราคาอืม
YouTube ผ่านเครื่องเสียงได้นะครับแต่ตั้งแต่เกรดยกสูง Entry ลงไปจนถึงZ Edition นะครับตัวเตี้ยเนี่ยจะได้เครื่องเสียงตัวนี้ นะครับเครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ คุณโอ
<laughs> เห็นพูดอยู่คนเดียวเครื่องเสียงตัวนี้มันสามารถดูหนังได้นะการดูหนังของเขาเนี่ยก็คือต้องมีโทรศัพท์ที่เป็นรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นซัมซุงที่ใช้ได้เราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสามารถดู YouTube ขึ้นได้
อ๋อถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยก็สามารถดู
อืม
YouTube ได้
ใช่แต่ว่าเราเคยทำคลิปไว้แล้วลองเลื่อนๆดู
ใช้ Miracast เหมือนตัว mid ยกสูงป่ะ
ไม่มีอ่ะตัวนี้ไม่มี Miracast คุณเหลียงตัวเนี้ยก็คือสามารถดู
อ๋อ
YouTube ได้แต่ว่ามันจะใช้สำหรับพวก Android เท่านั้นนะ Apple น่ะไม่สามารถใช้ได้
อ๋อ อ๋อทำยังไงครับ
ทำยังไงต้องไปดูคลิปย้อนหลัง
อ๋อเรามีทำคลิปไว้แล้ว
ใช่เราทำคลิปไปแล้ว
คือปกติไอ้เครื่องเสียงตัว Entry ยกสูงจนถึง Z Edition เนี่ย
มันดู YouTube ไม่ได้ใช่
มันดู YouTube ไม่ได้เพราะไม่มี Miracast
ใช่
แต่เรามี แอปพิเศษ
อืม
ซึ่งเราทำตัวอย่างมาให้ดูในคลิปในช่องแล้วเดี๋ยว
อืมเราเคยทำไปแล้ว
เราเหน็บไว้ข้างล่างใต้คลิปแล้วกันเนอะ
ลองดูเผื่อ
เดี๋ยวไปดูใต้คลิปแล้วกันนะครับ
แต่
insert ไว้ให้
โอจะบอกว่า โทรศัพท์ที่ใช้ไม่ได้เลยก็คือ Oppo ที่โอไปดูมันนะ Oppo กับ
อืม
Xiaomi มั้งถ้าจำไม่ผิดใช้ไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเป็น Samsung ต้องเป็นปีใหม่ๆหน่อยแบบ
อืม
2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยขึ้นไปอย่างเงี้ยเออมันืจะใช้มันจะรองรับอยู่
อ ม คือโทรศัพท์ที่ใช้ได้ยังมีไม่เยอะ
อืมใช่
ต้องรุ่นใหม่ๆหน่อย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบอ่ะไม่ได้สนใจที่จะดู
นะครับ
YouTube ก็มีฟังก์ชันที่เป็น Android Auto กับ Apple CarPlay
อืม อ่า
ที่สามารถฟังเพลงผ่าน YouTube แล้วก็ดู
อืม
Google Map ได้
ดูแผนที่นำทางได้
อืมนั่นแหละ
ก็คือตัวนี้เราสามารถดูแผนที่นำทางผ่านเครื่องเสียงได้โดยใช้เสียบสาย
อืม เนี่ย
เล่นคู่กับโทรศัพท์มือถือ
ใช่เสียบสาย USB เข้าตรงเนี้ย
ถูกต้องไหม อ๋อแล้วก็มีบลูทูธฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้
ใช่รับสายวางสายจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะ
อ่า ใช่ไหมและที่ไฮไลท์เลยคือ T-Connect ครับ
ใช่ระบบติดตามรถยนต์
T-Connect ติดตามรถยนต์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้โอ้โหนี่ขนาดตัวเครื่องเสียงแบบรุ่นถูกสุดตั้งแต่ตัวกระสือจนถึง N ที่ยกสูง Z Edition ได้เครื่องเสียงตัวนี้หมดเลย
อืม จริงๆแล้วเครื่องเสียงตัวเนี้ย คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้แคปนะ ใช้ตัวกระสือหรืออะไรอยู่ก็คือ อันเนี้ยใช้เหมือนกันหมดเลย เครื่องเสียงแบบนี้
ใช้เหมือนกันเลยโอ้โหโตโยต้านี่ให้ของดีมาเลยนะตั้งแต่รุ่นถูกสุดเลยใช่ไหม
ใช่ของดีนะคุณเหลียง
ดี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  ยกสูงอย่าลืมนะครับมี cool box ด้วยนะ
เออ
ยกสูงทุกรุ่นขึ้นไปนะครับมี cool box ด้วยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับจริงๆ cool box มาตั้งแต่ตัวเตี้ยในเกรด mid
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ายกสูงเนี่ยมีทุกรุ่นเลย cool box เอาไว้แช่เบียร์ เอา
เฮ้ย
ไว้รักษาความเย็น
เออเดี๋ยวจะพูดเรียเขาเรียกว่าผล
นะ โอ้ยเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะน้ำผลไม้นะน้ำผลไม้โอเค
น้ำผลไม้ น้ำผลไม้หมัก
นะประมาณนี้
หมักนานไปหน่อย
<laughs> มีช่องไฟ 12 โวลต์ให้ 2 ช่อง
แล้วนี่ก็มีปุ่มเปิดปิด
เปิดปิด VSC TRC เป็นระบบช่วยสนับสนุนช่วงล่างนะครับ
สนับสนุน
ใช่ มันเป็นควบคุมการทรงตัวมันเป็นป้องกันล้อหมุนฟรี แต่บางคนเขาไม่ชอบพวกออกตัวแรงๆล้อฟรีอย่างเงี้ย
อืม
นะครับหรือรถติดหล่ม
อืม
มันต้องปิดระบบนะครับ เพราะบางคนอยากออกตัวล้อเอียดอ่ะ
อืม
เอียดอาร์เอียดอาร์เนี่ยมันต้องปิดระบบนะครับ โดยการกดค้างไว้ 5 วินาทีครับ
อืม
แล้วมันจะเป็นการปิดระบบมีไฟโชว์ขึ้นหน้าปัดนะครับ
อืม
หลังจากนั้นคุณจะออกตัว ESR ก็ได้ หรือจะตะกุยล้อออกจากอุปสรรคหล่มก็ได้แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าเกิดใช้เสร็จแล้วจะเปิดก็กด 1 ครั้งหรือสตาร์ทเครื่องครั้งต่อไป
แต่ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเนี่ยก็คือมันทำมาอัตโนมัติอยู่แล้ว
มันสตาร์ทเครื่องทุกครั้งเนี่ยจะมีเป็นการเปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว ใช่
แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode
Eco Mode Power Mode นะครับ Eco ก็ประหยัดน้ำมัน Power ก็เป็นการเร่งแซง เพิ่มอัตราเร่งนะครับส่วนต่างก็อยู่แถวๆสัก
อืม
10%รู้สึกได้รู้สึกได้แต่มันไม่ชัดเจนมากนะครับรู้สึกได้นะครับแต่บางคนบางท่านบอกว่ารู้สึกแตกต่างกันมากนะฮะ
อืม อืม
ผมก็เอ๊ะ ติดในตัดหรือเปล่า <laughs> แบบเหมือนกด NOS หรือเปล่า เคยดู Fast and the Furious ไหม
เออเดอะฟาส
เรากดปุ๊บโอ้โหหลังติดเบาะเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> มันมีส่วนต่างกันบ้างแต่พอรู้สึกได้ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น
แหม อืม แต่ที่เรามารีวิวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นน้ำจิ้ม ไฮไลท์เนี่ยคือช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมคุณเหลียง
ครับ ครับ ต่อข้างล่างไหมต่อข้างล่างไหมโปรโมชั่นใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปคุยโปรโมชั่นข้างล่างเพราะทุกครั้งเราต้องคุยโปรโมชั่นข้างล่าง
ไปดูโปรโมชั่นข้างล่างดีกว่า ไป
สำหรับโปรโมชั่นคุณเหลียง
ครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ตัวนี้นะ
อืม
อันนี้เอาใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลย
อืม
ผมให้ผ่อน 96 งวด โปรโมชั่นนี้เฉพาะที่คุณโอนะฮะเหลียงนะครับ แล้วก็ Toyota On Air นะครับ
อืมผ่อนได้96งวด
ผ่อนได้ 96 งวดปกติต้องดาวเป็นแสนนะครับ
อืม
ของเราดาวแค่
29,000
29,000 พอ
อืมแล้ว
นะ 29,000
ยอดผ่อน29,000นี่ไม่ใช่ยอดผ่อนหลักหมื่นนะ ยอดผ่อนเท่าไหร่คุณเหลียง
ยอดผ่อน 9,000 กว่าบาทครับ
นะใช้เงินออกรถ29,000ยอดผ่อน9,000กว่าบาท
นะ 96 งวด คือพอผ่อนยาวๆแล้วอ่ะค่างวดมันก็เบาถูกต้องไหมอนาคต
อืม
เราก็สามารถ หาเงินมาโปะมาปิดได้ไม่เป็นไร
ใช่ลูกค้าอาจจะมองว่าเอ้ยมันยาวไปหรือเปล่า
เขาเรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อนเอาสบายก่อนนะฮะ 96 งวด
ใช่ เราไม่รู้ ใช่เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะอะไรยังไงเนาะ
แล้วที่ต้องระวังคือนะครับระวังโปรแกรมสบายดีนะ
เออใช่ลูกค้าเจอมาเนี่ยสบายดีไม่
โปรแกรมสบายดี บางคนทางพนักงานขายเขาไม่ได้แจ้งนะว่าใช้โปรแกรมสบายดีนะค่างวดถูกจริงแต่ต้องจัดไฟแนนซ์2รอบ
อืม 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 ใช
นะครับช่วงแรกอ่ะเขาอาจจะให้ค่างวด
่
8,000 กว่าบาท
ใช่ล็อตสองนี่โดนเป็นหมื่นอ่ะ
ใช่ไหมพอผ่อนมา 4-5 ปีอยู่ดีไฟแนนซ์โทรมาบอกคุณต้องเซ็นสัญญาอีกรอบนึงนะแล้วค่างวดช่วงหลังเนี่ย10,000 กว่าบาท
ใช่
อย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วผ่อนยาวมากนะผ่อน5 ปีช่วงแรกเสร็จต้องไปผ่อนอีก4 ปีหรือ3 ปีช่วงหลัง
สาม สามปีสามปีใช่
ใช่ไหมช่วงแรก6 ปีหรือ5 ปี
มีสี่กับห้า
อ๋อส่วนใหญ่จะโดน5 ปี
ใช่5 ปีแล้วก็บวกอีกสาม
กลายเป็น8 ปีนะฮะแต่ค่างวดช่วงหลังจะแพงมาก
8 ปี ใช่ค่างวดคือมันไม่ได้เท่ากันไปตลอด8
นะฮะ
ปี
แต่ของเราที่ทำให้ตรงนี้
เท่ากันตลอด8 ปีเลย
ค่างวดแบบเท่ากันทุกงวดนะ
ใช่ไม่จำเป็นต้องจัดไฟแนนซ์อีกรอบด้วย
ไม่ใช่โปรแกรมสบายดีนะ
ใช่
ครับดาว 29,000 ผ่อน96 งวดนะครับ
อืม
9,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะ
ใช่
น่าสนใจ
แล้วก็ บางคือจะบอกว่าลูกค้าบางท่านเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้คนค้ำเลยก็ได้นะ
ลูกค้าบางท่าน
ใช่บางท่านนะ
ดาว 29,000 เนี่ยอาจจะไม่ต้องค้ำเลยแล้วโปรแกรมนี้ไม่ได้ซีเรียสนะอาชีพอะไรก็ได้
ใช่ อืมอาชีพอะไรก็ได้
ไม่ต้องมีรถก็ได้
ไม่จำเป็น
ไม่ต้องมีก็ได้อันนี้ใครที่ ดูอยู่นะครับผมบอกเลยว่าขอแค่มีอาชีพและรายได้นะครับเอารายได้สัก 20,000 แล้วกันเนอะประมาณ
ใช่เพราะว่ามันสองเท่าแต่ว่า20,000เนี่ยหักภาระแล้วนะ
หักภาระแล้วจริงๆ 19,000 ก็ซื้อได้แล้วนะโปรแกรมนี้
อืม
รายได้ 19,000 หลังจากหักภาระแล้วเนี่ยเหลือ 19,000 เนี่ยซื้อได้แล้วผ่านแน่นอนขอแค่อย่ามีประวัติติดแบล็คลิสต์พอ
ใช่แบ็คลิสนี่มัน
นะครับ
เป็นอะไรที่ปั้นยากนิดนึงแบ็คลิสอะได้นะแต่คือบางทีเราอาจจะต้องไม่ได้ใช้เงินดาวน์แค่นี้ไง
นะ
อาจจะต้องใช้มาก
เซ็นที่เราที่แรกนะ ย้ำเลยเซ็นที่เราที่แรกแล้วก็อย่าลืมเดินบัญชีมาก่อนนะครับสัก5 เดือนแล้วกัน5 เดือน6 เดือนเดินมาก่อนเลยถ้ารู้จะซื้อรถนะ ให้เตรียมตัวเดินบัญชีไว้ก่อนเลยเอายอดเงินฝากเข้าบัญชีไว้เยอะๆนะครับ
มี เท่าไหร่ก็ฝากไปเลยหรือพ่อค้าแม่ค้าหรืออาชีพอิสระ
ฝากเข้าไปเลยครับ
รับจ้าง ขับวินหรืออะไรเงี้ยมีได้รับเงินสดมาทุกวันอย่างเงี้ยเอาเข้าทุกวันเข้าตอนเย็นแล้วค่อยเอาออกตอนเช้าก็ได้
ใช่ ต้องเอาเงินเข้า ใช่
หรือเข้าสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ก็เอาที่สะดวกแต่ขอให้มีเข้าอ่ะ
อืมใช่เข้าออกเข้าออก
ขอให้มีเข้า ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะคุณเหลียงถ้าใครเลื่อนผ่านมาดูนะแคมเปญปลายฝนต้นหนาว
ครับ ครับ
เดือนตุลาถึงเดือนธันวาเพราะว่าธันวาเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะกลับต่างจังหวัดกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วอยากมีรถป้ายแดงขับไปแหม
ครับ ครับ
ไปโชว์รุ่นใหม่อย่างเงี้ย
อืม
ติดต่อโอโตโยต้าพาเพลินตากล้องโตโยต้าออนแอร์แล้วก็ของคุณเหลียงนะครับ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับขอย้ำนะครับว่าตุลาคมนี้ต้องจองแล้วนะครับเพื่อให้ออกรถภายในธันวาคม
ใช่
ปีนี้ให้ทันนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่จองช่วงตุลาคมไปจองพฤศจิกายนก็50-50แล้วนะ
มันอาจจะไม่ทันเพราะว่าหลายๆอย่างเนาะไฟแนนซ์ด้วยแล้วก็การส่งมอบรถด้วย
อืม ช่วงปลายปีลูกค้าออกรถเยอะ
อืม
นะแล้วไหนจะพอความต้องการเยอะเสร็จปุ๊บรถผลิตไม่ทันอีก
คิวอีก
ใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะจริงๆ
นะครับ อ่ะ
ก็จริงๆลูกค้าอาจจะเดี๋ยวรอมอเตอร์โชว์จะบอกเลยนะมอเตอร์โชว์รับรถ ปีหน้าแน่นอน
นู่นเลยถ้าลูกค้าไม่รีบอ่ะไปรอจองในมอเตอร์โชว์ได้ถ้าลูกค้าไม่รีบนะแต่ถ้าลูกค้าจะมาออกรถธันวามกราไปจองมอเตอร์โชว์เนี่ยยังไงก็ไม่ทัน
อืม อืม ใช่
ใช่ครับ
โอเคจริงๆแล้วโปรโมชั่นตอนเนี้ยก็ดีถือว่าดีนะ
นะ ใช่ครับ
ดีมากเลยอะ
ครับ
โอเคยังไงนะครับฝากช่องอีกรอบนึงแล้วกันครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับส่วนของคุณเหลียงนะครับ
ครับ โตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับส่วนท่านใดนะครับ อยากจะติดต่อเรา3คนนะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ